สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม ATNOH นะครับ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับ quest อีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูในคลิปที่แล้วนะครับ ก็มีทั้งคอมเมนต์มากมายเลยนะ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นนะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็เป็น quest ที่ผมเห็นหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับผม
たまにはのんびりするのも悪くないな。
ใน Fan Page ก็เพื่อนๆก็จะมาตั้งคำถามกันนะครับผมว่าการทำลายบอลลูนเนี่ยมันทำลายยังไงนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนที่ทำลายไม่ได้ อืม ก็เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันพอดีผมเห็นไอ้ quest นี้พอดีนะครับในเควสรายวันนะครับ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเรามาอัดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งทีมผมตอนนี้มีเท่านี้นะครับ มีดีลุกซินเหยียนชีชีแล้วก็ทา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 เลียนะ ทาทาเกลียนะหรือว่าชายนั่นเองนะครับ ก็มีสี่ตัวถามว่าตัวไหนทำ damage หลักๆของผมนะในทีมนี้ก็จะเป็นดีลุกกับซินเหยียนนะครับ ซึ่งไอซินเหยียนเนี่ยผมก็พยายามปั้นนะครับให้เป็นกายภาพแน่ๆอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูแต่โดยรวมแล้วกันนะ เพราะว่าผมอาจจะใช้แค่ซินเหยียนในการตีนะครับ อัตราที่ผม สามสิบเก้าจุดหก นะครับ ความแรงที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง นะครับ อาวุธที่ใช้เป็น Prototype เนาะ ส่วน Artifact ก็เป็น Gladiator Final นะฮะ สอง น่าจะอ่านว่า ฟิน ฟิน Finale ป่ะ <laughs> Final Final แล้วก็เป็น Bloodstain นะครับผม อีกสองนะครับผม เพื่อเพิ่มความเสียหายด้านกาย กายภาพนั่นเองนะครับ กลุ่มดาวผมปลดกลุ่มดาวสามนะฮะ พรสวรรค์ก็ตามนี้เลยนะครับผม มา ไม่ได้บัฟอาหารนะฮะ เดี๋ยวลองดูเล่นยังไง สังเกตดีๆ ว่าจะมีสลามมีปีกอยู่ในนั้นด้วยนะ เห็นไหม เพื่อนๆสังเกตตรงส่วนนู่นนะ สีเหลืองๆอ่ะ มันไกลอยู่นะ คือเราไม่ต้องรีบก็ได้อะ เราวิ่งนำไปเลยก็ได้อะ เนี่ย คือใน quest นี้มันให้ผู้เล่นเนี่ย ได้แบบว่าตีกันยาวๆอ่ะ จนถึงนู่นเลยนะผมนู่น คือมันไกลมากนะครับระยะทาง ซึ่งในแต่ละ คือผมคิดนะ คือพอเรายิ่งผ่านไปไกลๆอ่ะ พอผ่านจุดเหลืองๆไปอ่ะ พวก monster อะไรแบบเนี้ย ก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ จะเต็มไปด้วยแบบประมาณว่า น่าจะมี monster ที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้น ตามระยะทางที่บอลลูนเนี่ยเดินทางไปถึงนะครับ เนี่ยผมใช้ตัวเดียวตีเลยอะ ถามว่าซินเหยียนเป็นตัวละครห้าดาวไหมก็ไม่ใช่นะครับ ซินเหยียนเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า เอ้ย damage ทีมยังน้อยอยู่นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ตี ตีไปเรื่อยๆ เพราะว่าระยะทางมันอยู่ตั้งไกลนะครับ ฉะนั้นแล้วผมเห็นวิธีที่แบบว่าไม่ผิดนะ วิธีไม่ผิดที่ว่าบินจากที่สูงๆมาลอยอยู่ข้างบนแล้วก็มาไล่ตีอะไรแบบนี้นะ มัน มันก็ได้ครับ แต่ผมไม่รู้วิธีไหนมันง่ายกว่ากันระหว่างวิ่งตีไปเรื่อยๆ บินอะไรแบบนี้นะครับผม ใช้ น่าจะใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ แต่ผมก็วิ่งตีอย่างนี้ตลอดนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม หากชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยแล้วกันนะครับผม เผื่อจะเป็นแนวทางนะฮะ ให้เล่นเกม Genshin Impact ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผม ATNOH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I wouldn't do it on my own, I can't deny it. Still trying to build and trying to be. When we.